สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว โคมไฟ Black Panther นั่นเองนะครับผม อันนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะ เป็นลิขสิทธิ์แท้นะ จากแป๊บหนึ่งผมหาก่อน อันเนี้ย ignite นะครับ ลิขสิทธิ์แท้จาก ignite เลย เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูก่อนดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวอันนี้ก็คือ กล่องด้านนอกนะ อันนี้ก็คือ ด้าน มันเหมือนกันไหมเนี่ย เหมือนพอไอ้นี่มันสะท้อนแสงเหมือน Black Panther หรือผมคิดไปเองวะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็คือด้านหลังนะครับผม เราจะมาแกะกันเลย มันก็จะเป็นข้างนอกเขาเรียกอะไรอะ กระดาษหุ้มกล่องอีกทีนึง นี่ไว้ไกลๆ นี่ก็จะเป็นกล่องด้านในนะครับผม ก็ด้านข้าง จะเขียนว่า Avenger อันนี้ก็จะเป็น Wakanda Forever นะครับ อันนี้ก็ Avenger เหมือนกัน จะเปิดให้ดูว่าข้างในมันมีอะไร นี่ ไม่ใช่ นี่เลยครับผม นี่เจ้าโคมไฟ Black Panther ของผมนั่นเอง จริงๆอ่ะ ข้างในกล่องพอเราแกะมาใช่ไหม มันก็จะมีโคมไฟ Black Panther มีคู่มือ จริงๆมันมีสาย ยู เอส บี สำหรับชาร์จด้วยนะครับ แต่ว่าผมลืมไว้บ้านแฟนนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้เอามา แต่ช่างเถอะ เพราะว่าผมจะเอาไว้แค่ตั้งโชว์ จริงๆมันมีไฟสามโหมดนะ นี่ก็ไม่มีอะไรละ ก็วางไว้นี่แล้วกัน นี่ผมจะให้ดู นี่เลย อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง แต่โดยรวม งานก็ ผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ บางที่มันก็ยังแบบ อ่ะ ไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่านะ มันไม่เนียนอ่ะ คือ แต่ว่าถามว่าพอใช้ได้ไหม ถ้าดูไกลๆมันพอใช้ได้นะ แต่นี้มันจะมี ไฟอยู่สองสีก็คือสีขาว อ่ะ สีขาวก่อน อันนี้คือสีขาวนะ ส่วนนี้คือสีม่วง อันนี้คือเราจะปรับโหมดได้ มันจะมีสวิตช์อยู่ด้านหลัง แต่ถ้าเราปรับมาสุดก็คือมันจะเป็นสีม่วง ถ้าเราเอาไว้ตรงกลาง มันจะเป็นสีขาว แต่ถ้าเอาไว้ขยับไปอีกจึ๊กหนึ่งใช่ไหม นี่ แค่เรา เห็นเขาบอกดีดนิ้วได้ ตบมือก็ได้ อ่า เอ้ย ไม่เปลี่ยนวะ เขาบอกตบมือเบาๆ แต่จริงๆผมว่ามันน่าจะได้ ทำการสั่นสะเทือนไม่งั้นผมลอง อ่ะ แตะดู เห็นปะ อันนี้คือปิดนะ พอเราแตะอีกปุ๊บ มันก็เปลี่ยนสี สีขาว สีม่วง ปิดไฟ อันดับเปิดสี ม่วงไว้แล้วกัน โดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ไม่ได้แย่นะ ของตั้งโชว์ ราคาก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะ ตัวเนี้ย ไง สวยไหม ดูรอบๆ อันนี้ก็ไฟสีขาว เอา นี่ไฟสีขาว รอบๆก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วผมจะลองปิดไฟให้ดู นี่คือไฟสีขาวนั่นเอง ให้ดูด้านข้าง ด้านหลัง ต่อไปก็จะเป็นไฟสีม่วง นี่เลย ก็ด้านหลัง ด้านข้าง เป็นไง โดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เปิดไฟละ แล้วเขาจะแถมแก้วน้ำเยติมาให้ด้วยนะ แต่มันจะเป็นแก้วเล็ก แกะออกมา อันนี้คือออกมาก็เป็นอย่างนี้ มันก็จะมีเขาเรียกอะไรอะ โฟมนุ่มๆ สำหรับแบบกันเป็นรอยนะ นี่เลยด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นของ Black Panther เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังก็จะเขียนเป็น Marvel ข้างในก็เหมือนแก้วน้ำเยติถ้วย <laughs> ลิ้นพัน ก็เหมือนแก้วน้ำเยติทั่วไปอ่ะนะ แต่ว่าแค่มันเป็นลิขสิทธิ์แท้ ปิดก่อน แต่ผมก็ไม่ใช้นะ เก็บไว้ตั้งโชว์ มันเป็นของลิขสิทธิ์ แต่ปิดยากหน่อย มันแน่น นี่เลย นี่ก็จะเป็นคู่มือมันนะ คู่มือก็จะข้างในก็จะมีวิธีบอกภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะครับ คุณสมบัติ Black Panther ทำอะไรได้บ้าง ถ้าใครก็ถ้าใครอยากได้ใครชอบก็ไปสั่งซื้อได้นะครับ พิมพ์ผมเคยดูในหน้าเพจนะ ของ Facebook อะของ Ignite อะ I G N I T E Ignite เข้าไปสั่งกันได้ครับไงก็ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าทำอะไรดี คลิปหน้าผมก็น่าจะถ่ายคลิปอยู่ที่ต่างประเทศนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็จะบินแล้วไงก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วย ผมกำลังทำคลิปใหม่ทำทำช่องใหม่เออ จริงๆผมมีช่องเก่าแหละ แต่ว่า <laughs> จำรหัสไม่ได้ มันผูกกับเบอร์เก่าอะผมก็เลยทำอะไรไม่ได้ยังไงก็ไปละบ๊ายบาย